โรงเรียนหาดใหญ่เจริญราษฎร์พิทยา ตั้งอยู่ ณ บ้านสวนพลู หมู่ 6 ตำบลฉลุง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล ก่อตั้งเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2540 เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีเนื้อที่ 80 ไร่ ตราประจำโรงเรียน แสงเทียนในดอกบัวบาน สีประจำโรงเรียน ฟ้า ม่วง ขาว สีฟ้าหมายถึง ความรู้ความสามารถอันกว้างไกล สีม่วงหมายถึง จรรยามารยาท สีขาวหมายถึง ความดีงาม มีคุณธรรม จริยธรรม ต้นไม้ประจำโรงเรียนคือต้นพิกุล หมายถึง การมีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ทนต่อสภาพต่างๆ ได้ดี วิสัยทัศน์โรงเรียนหาดใหญ่เจริญราษฎร์พิทยา จัดการศึกษาให้นักเรียนมีความรู้ คู่คุณธรรม ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่โรงเรียนมาตรฐานสากล ปรัชญา ปัญญา นรานัง รัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะของนรชน เอกลักษณ์ของโรงเรียน บรรยากาศดี สิ่งแวดล้อมเด่น ภูมิทัศน์งาม อัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนมีมารยาทดี ยิ้มไหว้ทักทาย ทำงานอย่างมีระบบ และมีคุณธรรม ปัจจุบันโรงเรียนมีอายุ 28 ปี มีจำนวนนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น 122 คน มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 92 คน รวมจำนวน 114 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 21 คน โรงเรียนจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารของ นายสมัย ชำนาญกิจ ผู้อำนวยการโรงเรียนหาดใหญ่เจริญราษฎร์พิทยา นางสุนัยรา เพียรกิจ รองผู้อำนวยการโรงเรียนหาดใหญ่เจริญราษฎร์พิทยา ผลงานด้านสถานศึกษา ผลงานนักเรียน ด้านการสัมพันธ์ชุมชน โรงเรียนเข้าร่วมและให้การสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของชุมชนอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เช่น การบริการด้านวิชาการ อาคารสถานที่ บุคลากร วัสดุอุปกรณ์ การเสริมสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน เช่น กิจกรรมวัฒนธรรม ประเพณี วันสำคัญ ดนตรี กีฬา การแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่ชุมชน ด้านการบริหารจัดการศึกษา ได้พัฒนาปรับปรุงโรงเรียนให้มีมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม ด้านอาคารสถานที่ให้มีความสะอาด สะดวก สบาย ร่มรื่น และปลอดภัย เหมาะแก่การศึกษาหาความรู้และพักผ่อน นอกจากนี้การบริหารงานแบบมีส่วนร่วมยังส่งผลให้โรงเรียนหาดใหญ่เจริญราษฎร์พิทยา ได้รับการสนับสนุนและการไว้วางใจจากชุมชนเสมอมา โรงเรียนได้รับความเชื่อถือศรัทธาจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง สถาบันแห่งนี้ได้รับใช้ชุมชนและองค์กรต่างๆมากมาย การบริหารงานปรากฏเห็นเป็นรูปธรรม จนเป็นที่ยอมรับของชุมชน จากการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจของบุคลากรในโรงเรียน จากความรัก ความผูกพันของชาวฟ้าม่วงขาว โรงเรียนหาดใหญ่เจริญราษฎร์พิทยา จึงเป็นสถาบันที่ทรงคุณค่า สง่างาม ปรากฏในใจของทุกคน และจะเป็นสถาบันการศึกษาอีกแห่งหนึ่ง ที่มุ่งมั่นสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพสู่ชุมชนและสังคมตลอดไป